คนหน้าเก่าลอนดอน chelsea เตรียมตั้งโปเชตติโน่คุมทีมหลังจากที่ทีมสิงโตน้ำเงินคราม chelsea ปลดแกรมพอตเตอร์พ้นจากตำแหน่งผู้จัดการทีมก็ยังไม่สามารถมองหากุนซือคนใหม่ที่จะเข้ามารับงานถาวรได้สักทีทั้งกุนซือขัดตาทัพคนปัจจุบันอย่างแฟรงค์แลมพาร์ดก็ทำผลงานได้อย่างสม่ำเสมอซึ่งหมายถึงแย่สม่ำเสมอเพราะนับตั้งแต่อดีตตำนานของทีมเข้ามาทำหน้าที่ทีมก็ยังไม่ได้พบกับชัยชนะและหนักไปทางแพ้ซะด้วยซ้ำทางที่จะกลับขึ้นมาสู่พื้นที่บอลยุโรปสักถ้วยนั้นยากขึ้นเรื่อยๆล่าสุดมีรายงานออกมาจากฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าว
อีก ผาด ซึ่ง เออ ที่ ผล ไล่
tier หนึ่งชาวอิตาลีว่าสิงห์บลูนั้นสนับสนุนความมันโดยปัก555.com กำลังพิจารณาแต่งตั้งมาริซิโอโปเชตติโนอดีตผู้จัดการทีมของท็อตแนมฮอสเปอร์ขึ้นเป็นกุนซือรายใหม่หลังจากที่ยูเลียนนาเกลสมันซือหนุ่มเยอรมันนั้นเพิ่งตัดสินใจถอนตัวจากการเป็นแคนดิเดตทำให้พอชนั้นขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งอีกครั้งทั้งยังมีข่าวออกมาว่าบรรดาแข้งของ
กำ อ หลัง คุณ เดต อีก
chelsea นั้นการที่ทำงานร่วมกับโค้ชอาร์เจนไตน์รายนี้มากเป็นพิเศษเนื่องจากชื่นชอบในวิธีการทำงานและการพูดปลุกใจโปเชตติโนมีประสบการณ์การคุมทีมในเกาะอังกฤษมาแล้ว2สโมสรด้วยกันได้แก่เซาแธมป์ตันสโมสรที่สร้างชื่อให้กับเขานั่นคือท็อตแนมฮอสเปอร์ปรับร่วมเมืองลอนดอนของ
ต้อง เศษ ใจ ลั่น คู่
chelsea แม้จะไม่มีแชมป์ในเมืองผู้ดีแต่ด้วยผลงานการพาสเปอร์ขึ้นมาเป็นทีมระดับลุ้นแชมป์ถือเป็นผลงานชิ้นโบแดงทำให้สโมสรใหญ่ๆอยากได้ตัวเขาไปคุมทีมพอชนั้นได้รับงานใหญ่ที่ฝรั่งเศสกับปารีสแซงต์แชร์กแมงและสามารถพาทีมดังเมืองน้ำหอมคว้าแชมป์ได้จะโดนปลดพ้นตำแหน่งด้วยผลงานในถ้วยยุโรปการเข้ารับตำแหน่งของโปเชตติโน่นั้นจะเริ่มในเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้ไม่ได้เข้ามาในช่วงโค้งสุดท้ายของลีกในช่วงเวลาที่เหลืออยู่โดยจะเป็นทางด้านของแลมพาร์ดที่ทำหน้าที่จนจบฤดูกาล
สี่ ดี ที่ จน และ ได้ โดย นี้ อยู่